โอเคเอานะครับสวัสดีผมกาโพผม newzkung กับเกม Paranormal Syndrome 2 ใน part ที่ 5 นะครับ กับฮิโรฮิโตชิในเคสที่ 2 ต่อครับ วันที่ 2 แล้วกลับมาแก้แค้นกลับมาต่อสู้กับมันใหม่ครับ ยังไม่ตายใช่ไหม ก็ต้องกลับมาเผชิญหน้ากับ Backside ที่นี่ครั้งนึงนะครับ แล้วก็ ผมว่าเหยื่อคนต่อไปจะไม่ใช่นานะจังนะครับ เราไปเยี่ยมที่สวนสาธารณะซิว่า เธอยังเล่นอยู่หรือเปล่ายังเล่นไม่ครบเลยอ่ะโอ้ เนี่ยไม่เล่นนี่เลยอ่ะแล้วก็ไม่เล่นตักดินกันเลยอ่ะตักดินเล่นได้ปั๊บไม่แน่ใจ เล่นไม่ครบเลยอ่ะเซ็งแป๊บโอเคแล้วก็ ไปไหนดีวะ ที่ก็กว้างเหมือนเดิมครับผมเดินเดินดูก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ยังไม่มีใครเฝ้าครับเพราะเราไม่ต้องการ backup นะครับเลิศ ลองไปจุดเกิดเหตุก่อนแล้วกันนะ ที่นี่มีการที่กระโดดลงมาจะมีวี่แววบางอย่างก็ได้ ก็เป็นได้อ่ะ แถวนี้มีใครอยู่หรือเปล่าฮัลโหลกดลิฟต์ได้บ่กดไม่ได้อ่ะไม่มีก็ไม่มี ดูที่อื่นก็ได้อ่ะลองไปดูตรงสนาม ข้างล่างแล้วกันนะ ลงฝั่งเนี้ย ที่มีลูกบอลซ่อนอยู่ อ่ะตรงนี้ มีใครอยู่หรือเปล่า มีปะ ไม่มี ปกติดีตุ๊กตาตัวนี้ก็ยังคงตั้งงานอยู่เหมือนเดิมครับผม อ่ะงั้นลองไปฝั่ง ซ้ายมือสุดแล้วกันนะ จะไปที่ไหนดีวะ อุ้ยนี่เจอแล้วไปไหนเธอมานี่เลยมาคุยกันก่อน อุ้ย เป็นไรเนี่ยเธอ ร้องแหวทำไม เกิดอะไรขึ้น เป็นไรเมาเหรอ เธอจะปกติเอ้าว่าเดอะ เอ๊ะ อะไรอ่ะอุ้ย สิงไปแล้วอุ้ยล้มไปแล้วเอ้า นั่นใช่ไหมคือต้นเหตุใช่ปะตัวเดียวกันที่อยู่ในลิฟต์อ่ะใช่แน่ๆชัดเจน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ What the โอ้ โอ้ อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย เธอหลอกเราอย่างนั้นสิเธอ อุ้ยมีรอยเลือดด้วยคืออะไรเนี่ย ใครมา เป็นมาตรงนี้ รอยเลือดตามรอยเลือดไป ไปไหนเนี่ย จุดตรงนี้ มีตรงนี้ไปต่อตรงนี้ต่อขึ้นข้างบน เสียงอะไร ใครมาเคาะอะไรแถวนี้ ตามรอยเลือดไปทางฝั่งขวา อุ้ย เอาหัวทุบทำไม ใจเย็นนะเธอใจเย็นนะเธอเธอจ๋าเธอ อุ้ยเลือดไหลเต็มหน้าเลยคุณผู้ชายอุ้ยล้มไปเลยอุ้ย นั่น เห็นนะเขาเห็นนะเธอไม่พูดอะไรกับเขาแน่เลย เธอจะไปไหน อยู่ข้างบนนี้ใช่ไหม บอกว่านะ Save ก่อนนะ <laughs> อยู่แถวนี้ใช่ไหมไม่ใช่เหรอ ไปไหนวะ แกหนีไม่พ้นหรอกในเมืองนี้แค่นี้แหละใช่ปะจะ backside นี้อยู่นี่ รอก่อน วิ่งไวจังวะ <laughs> ตามไม่ทันเว้ยไปไหนไปไหนไปไหน มายิงซะดีๆไปไหนโอ้โหวิ่งก็ไว ต้องดักหน้ากันไหมเนี่ย เอ้ยขึ้น อุ้ยเอาล้ม <laughs> ซ่อนในนี้ได้ด้วยเลยเหรออย่าเนียนอย่ามาเนียนอย่ามาทำเนียน เรารู้เธอซ่อนได้เรารู้แล้วโอเคไปไหนต่อลงข้างล่างเลยเหรออย่าเราวิ่งไวกับเธอนะจ๊ะ จริงเหรอเธอวิ่งไวกว่าชัดเลย ตามไม่ทันเลยเนี่ยไปไหนถังขยะเหรอ ไม่ต้องเลยหนึ่งกับกระจายจะไปไหนอีกมา ตามในชีวิตผีครับผม ไล่ตามอย่างนั้นแหละผีก็ไม่คิดจะสิงเราเลยเหรอไม่กลัวเลยเหรอลูกบอลแน่นอน ใช่ปะ อ้าวหาไม่เจออ้าวแปะยันนี้ด้วย ฉันไล่เธอมาจนตอกแล้วนะจ๊ะหนีไปไหนไม่ได้แล้วทางตันแล้วนะจ๊ะ เอาค้าง นี่เอาล่ะ จัดการเลยไหมล่ะ สู้กับเอ็กอยู่นี่ปะลุย อยู่ไหน อุ้ยอะไรวะเนี่ยวอต จู่ก็มึนงงเฉยคืออะไร อยู่ไหน วางปืนก่อนอยู่ไหนวะ อยู่ที่นี่ใช่ปะลูกบอลนี้ปะ ใช่หรือเปล่าเดินไม่ได้เว้ย อยู่ที่ตุ๊กตาใช่ไหมตุ๊กตาตุ๊กตารอแป๊บนึงอย่าเพิ่งวนให้มันมามากไป ขัดเดินไม่ถึง อุ้ย อยู่ไหนวะ อุ้ยลูกบอลยังไง ว่าละ ไง แล้วไงทำไงวะ เห็นนะตรงกลางมีอะไรอยู่ปิวๆอยู่ เอ๊ะทำอะไรอ่ะ สู้มันยังไงวะ เอ๊ะ แล้วสู้มันยังไงอ่ะ มันมีเส้นทางอยู่ข้างล่างเป็นแบบ พื้นดินที่เป็นส่วนที่เป็นเขียวๆจะดูออกได้ว่ามันเดินไปทางไหนได้ใช่ปะแต่ประเด็นคือถ้าเกิดสู้ยังไงวะ เอ้ยมันเดินไม่ค่อยได้เว้ยสู้ไงวะตุ๊กตา อุ้ยไปไหนวะ สู้ไงวะผมไม่เข้าใจวิธีสู้อ่ะ เอ๊เขียวเขียว เองสู้ยังไงให้ข้าพเจ้าสู้ยังไง บอกมา บอกมา บอกมานะหรือเราห้ามโดนมันชนเหรอหรือไง คืออันนี้ไม่แน่ใจจริงวิธีการสู้เนี่ย เอ๊มึนๆงงๆกดอะไรไม่ได้ ถ้าเกิดวางปืนลงมันก็ วางดีวาง ลูกบอล โดนไม่ได้ใช่ไหมโดนไม่ได้อ๋อโอเค ห้ามโดนใช่ไหม แล้วจะชนะมันยังไงวะ งงแป๊บเลยนะพยายาม เข้าใจวิธีเล่นอยู่นะ ไกลใช่ ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรพิเศษนะครับก็คือมันจะหมุนไปเรื่อยๆซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าผมได้อะไรจากการหมุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ตรงกลางมันมีของบางอย่างใช่ปะลอยๆอยู่เขียวๆหรือมันแค่ background ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ คือถ้าได้ดูมันก็ไม่ช่วยอะไรผมไม่ได้เท่าไหร่ ผมก็ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ด้วย มันก็หมุนไปหมุนมาอยู่ดี ของไหนถังขยะ มันก็จะพุ่งไปตามทางนู้นทางนี้ แล้วผมก็จะกดทิ้งไม่ได้ซึ่งก็ไม่ช่วยอะไรปะ สรุปว่าคือผมก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีปะ เดี๋ยวขอวิเคราะห์ทางกันนะครับ จัดการมันยังไงดี ใช้ปืนยิงได้ไหม เอาเครื่องไม่ได้แต่ใช้ปืนยิงได้ครับต้องรอจังหวะดีๆก่อนนะ รอให้หมุนเสร็จก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะหมุนไปทำไมกันแน่ ไม่เข้าใจจริงๆนะ พยายามคิดอยู่หาเหตุผลที่สมควรแต่มันก็ไม่มี ตุ๊กตาเหรอ เอ้ยยิงได้ปะ เมื่อกี้เหมือนระหว่างที่ ขยับเรายิงได้ใช่ปะ อันนี้ไม่รู้จริงนะ แต่ถ้าเกิดตอนขยับเขายิงนี่มันยากนะ ลองหาตำแหน่งที่เหมาะสมก็คือตำแหน่งระหว่างเส้นๆเนี่ย แล้วก็รอจอยิงไป ดีปะ ไม่รู้ว่าเอาจริงมั่วมากครับจุดนี้ มาคือจนจะให้เราหมุนถ่วงเวลาตรงนี้ทำไมนักหนาเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหตุผลน่ะ ตุ๊กตาเหรอ ใช่เมื่อกี้เรายิงได้ใช่เห็นแล้ว เรายิงได้เราต้องรอจังหวะยิง โอ้ก็ต้องมารอตรงนี้เนี่ยโอ้โหยากเยอะผมว่าผมเล็งนี่แหละผมยิงตรงนี้แล้วก็รอยิงอย่างเดียว เพราะไงผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทางผ่านทุกครั้งที่มันผ่านต้องมีทางนี้ผ่านแน่ๆผมเชื่ออย่างนั้นทุกคนเชื่อผมไหม ดูตำแหน่งที่พื้นแล้วก็คาดเดาเองว่าต้องมีมันก็ต้องตรงนี้แหละ น้อยหนึ่งครั้งที่มันสิงร่างของแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาต้องโดนยิงหนึ่งครั้ง จริงปะมายิงได้แหละผมว่าผมไม่ตาฝาดว่าเห็นสีแดงๆอ่ะถึงไร ถังขยะเหรอ เอ๊ ทำถูกวะเนี่ย ทำถูกปะว่า ชักเริ่มไม่แน่ใจตัวเองแล้ว รู้สึกว่าบางทีมันก็รู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไร เหมือนไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย งงแป๊บ ค่อยๆเดินต่อไปค่อยๆเดินต่อไปอึ๊บอึ๊บ อึ๊บกว่าจะมาถึงจุดนี้ที่เดิมที่เราคุ้นเคย ช่างยาวนานเหลือเกินอ่ะเต็มจอให้พร้อม ลองดูไหม ใช่ใช่ยิงได้ อ้าวเฮ้ย มันมาแล้วผมเอ้าผมไปใกล้มันไม่ได้ขอโทษ อีกรอบนึง เอ้ยยิงยิงโอ้มาแล้วมาแล้วอะไรอะไร หัวนี่ไง เอ้ยยิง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 เอ้าตายอ่ะ ยิงรัวซะขนาดนี้ไม่ตายได้ไง ตายยัง เป็นไงบ้างถ้าเธอจะ เรายิงหมดแม็กแล้วนะจ๊ะโอ้โหแม่ลูกมาทำอะไรเหรอ เดี๋ยวทำอะไรกับเธอพวกเธอ อะ อะไรเหรอ เห็นอะไรเหรอ เจอเขาเหรอนั่นไง มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย พอจัดการผีนั้นเสร็จแล้วแล้วก็มายืนทำเท่ตรงนี้ ยูฮู โอ้ อะ เธอนี่เอง อรุณสวัสดิ์นะคะคุณตำรวจ เมื่อวานนี้ช่วยได้มากเลยนะคะ ไม่หรอกไม่ต้องกังวลหรอกนะคะ สำหรับฉันแล้วก็เหมือนกับได้ย้อนคืนความทรงจำวัยเด็กแหละนะ อ่าฮะ มันน่าทึ่งมากเลยล่ะค่ะ คุณน้าคนนี้เห็นหรือเปล่าล่ะ เผชิญหน้ากับปีศาจร้ายด้วยนะน่ากลัวเห็นเปล่า แล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บพวกเขาด้วยนะจ๊ะเห็นเปล่า อีพูดเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยเธอ อุ้ยแต่ว่าคุณแม่รู้เปล่าว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีชีวิตชีวามากเลยนะรู้เปล่า เมื่อวานนี้เธอมีความสุขมากที่นี่ใช่ไหมล่ะนานะคุง เอ๋ เอ๊ะยังไง พวกเราเล่นด้วยกันเหรอ เอ๊ะ จำไม่ได้เหรอ เอ๊ะ แบบว่าวันนี้ฉันจะไปที่สวนน่ะงั้นคราวหน้าแล้วกันนะโอเคป่ะ คือเนียนๆว่าไม่ได้ปลาอะไรไงอ่ะใช่ เอ๊ะยังไงกันแน่ เอ๊ะยังไงกันแน่งงแป๊บ ยิ้มร้อนนี่ยืนตันเลย ตกลงว่าเจอหรือไม่เจอ ไงแน่ เอ๊ะเอา อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเหรอฉันจะไม่ได้เล่นกับเธออีกแล้ว ทำไมอ่ะ เพราะว่าฉันจะไปไงนะจ๊ะจากที่นี่ ทำไมอ่ะไม่ต้องการอะไรแบบนี้ขึ้นนะเธอจะไปไหนเหรอ ฉันไม่รู้นะแต่ว่าพรุ่งนี้อย่ามานะโอเคไหม เอาล่ะตอนนี้ก็ลาก่อนนะ ไม่ ไม่อย่าไปนะได้โปรดเถอะไม่ต้องการอย่างนี้ไม่ต้องการอย่างนี้เลยขอบคุณนะ ฉันมีความสุขมากจริงๆแต่กลับบ้านได้แล้ววันนี้โอเคปะมันเริ่มมืดและอันตรายมากแล้วนะ ถ้าเกิดเธอกลับบ้านแล้วก็ไม่ได้เจอเธออีกสิใช่ไหมล่ะ ถูกต้อง บางทีอาจจะดีก็ได้ถ้าพวกเรา อยู่ด้วยกันน่ะแต่ว่าเอ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกบางทีพวกเราก็คงได้เจอกันอีกครั้งนึงแหละนะ ได้เจอกันอีกครั้งนึงเหรอ เอ๊ะมันย้อนสองครั้งวะ เอ๊ะแปลกๆเหมือนเห็นเดจาวูไงไม่รู้ นี่ บางอย่างทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นเหรอบางอย่างตื่นเต้นเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ เหมือนว่าเป็นการป้องวิญญาณพลังงานบางอย่างอาจจะใช่หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ มันไป auto ไปไวมากผมแพ้แทบไม่ทันเลยขอโทษด้วยนะครับ นึกถึงอะไรกันแน่เนี่ยเธอ What เข้าใจแล้วไม่เหลือเชื่อฮิมุโระเฉยๆ สำหรับฉันเธออยู่ที่นี่เสมอใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ ยังไงแน่อุ้ย อ๋อหอ อยู่เสมอจริงด้วยปกป้องเราอยู่ใช่ไหมเนี่ย เสียอากาศจัง หรือไงกันแน่งง เคส2ปิดเรียบร้อยแล้วครับผมคดี2เหนื่อยนะ โอเค save ครับผม เดี๋ยวลองไปดู intro คดีที่3สักนิดนึงก่อนนะครับแล้วค่อยจบในส่วนของ เคสที่2แค่นี้นะโอเคเวลาไป 3:55 ทีที่หมู่บ้านชินไซเหรอ ชินเซอิปะฮิมุโระอะไรอ่านไม่ทัน เดินไปไวจังวะ auto ไวจังวะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฝนตก มองลืมตาข้างเดียว อะไรมีฟ้าผ่าด้วยใครอะ ใครเรียกเขาเหรอ เอาเดินเองละ ไม่เริ่มต้นมาก็ได้เดินเองแล้วล่ะเอ๊ะที่นี่ที่ไหน save ไม่ได้ด้วยอยู่ในป่าเหรอเราฝันไปหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะต้นไม้ต้นนี้คืออะไรกันแน่คุณภาพนี้อุ้ย พลังงานบางอย่างวอตอะไรเนี่ยเหมือนพลังงานลูกไฟบางอย่าง ไฟเหรอครับไฟเหรอครับ ไฟกับฮิโมโระถึงช้าไป100 ปีนี่อะไรเนี่ย What the บางอย่างตกอยู่ในน้ำครับผมเก็บสิเก็บ อะไรวะเนี่ยดมสิดม หอมจังเลย ดมปะเนี่ยดมจริงปะเนี่ยไม่แน่ใจนะ ดมหรือกินเนี่ย เป้าหมายคือไปถึง หลุมศพเหรอ หลุมศพไหนวะ save ไม่ได้ด้วยนะครับหลุมศพไหนวะ หลุมศพอะไรอะ ไม่ไปไหนโอ้มีทางไปต่อด้วย นี่มาสุ่มมามั่วๆแน่เห็นทางมันเหมือนว่างๆก็เลยลองเดินดูเดินได้ด้วย เกณฑ์ต้องดูดีๆเขาว่ามีช่องว่างตรงไหนบ้างครับผม อ่ะค่อยๆอุ้ย แม่มืดๆไปอะ เอาทางว่างเอาไปได้เหรอเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น เกือบจะถอยแล้วเนี่ย จู่ก็มองค้างเอ้ย อะไรวะน่ะ อะไรอะเธอ อย่างนี้แสดงว่าไม่มีอะไรมากไปกว่าความสบายหรือไงอะนะคือไงกันแน่งงอุ้ย อู้หลบนะอีโคตรโหดเลยฮิมุโระ แล้ว อะไรอะหน้าผาเหรอ มันอันตรายนะเนี่ย ปีนลงไปได้ด้วยเหรอ มีทางเลือกที่ไหนนะครับผมปีนลงไปเถอะอะ save ก็ save ไม่ได้ด้วยนะปีนไปไหนเนี่ย แล้วมันอยู่ในฝันหรือเปล่าเนี่ย แล้วจู่ๆมันอยู่ที่นี่ได้ไงโหปีนหน้าผาลงมาด้วย ยิมโรไม่โหดอ่ะ จริงๆนะ โหดจริงเลยจริงโอเคลงไปข้างล่างไปไหนต่อเนี่ย เราอยู่ที่ไหนกันแน่ที่นี่ มันพูดถึงภูเขาใช่ป่ะตอนที่ อดีตอุ้ยหู เต็มเลยมีพุ่ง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 ได้อุ้ยเกือบโดนแล้ว โดนตายไหมเนี่ย เดี๋ยวจะผ่านไปได้ยังไง save ก็ save ไม่ได้ มันวิ่งไวไปป้า กลัว อุ้ยตายเว้ยเดี๋ยวนะตายจริงไหมเนี่ย โดนเรามันก็หายไปเองเหรอหรือไง เอาเฮ้ย เฮ้ย ตกลงตายไม่ตายเนี่ย ต่อแป๊บนึงแป๊บนึง ต่อไหนวะ มันไม่ใช่ง่ายๆเลยเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ ผ่านไปได้ก่อน อ๋อโดนได้หลายครั้ง อ๋อโอเคแป๊บนึงโอเคเข้าใจแล้ว get แล้วขอเวลาสักครู่ แป๊บนึงนะดีนะที่มันให้ continue ต่อได้ โอเคจริงจังแล้วมา ผมมีการหลบอย่าเพิ่งหลบสิ โอเคอย่างนั้นแหละ อุ้ย เหมือนที่ไม่โดนเลยวะ รอบแรกทำไมตายง่ายรอบนี้ไม่ตายยากรู้สึกโดนตีที่3ครั้งนะครับตัวนี้อ่าฮะโอเคจัดไป รอบแรกนี่ดีสุดแล้วรอบอื่นๆนี่รู้สึกว่าเน่ามาก คืออะไร ตายแล้วโอเคเหลืออีกตัวนึง เอาไงดีล่อมาไงดี โอเคมา โอ้โห โอ้ย มันวิ่งไม่ได้ไง ตัวที่สองยากว่ะแต่ล่อไงดีวะ อ๋อยิงผ่านนี้ก็ได้เดี๋ยวนะ ก็ไม่บอกแต่แรกเดี๋ยว เอ้ยมันก็ไม่บอกแต่แรกว่ายิงผ่านตรงนี้ได้แม่ ก็หาที่ตั้งนานโอเครอดแล้วครับผมตรงนี้ หลุมศพใช่ปะ มีแท่งไม้บางอย่างตรงนี้อยู่ แล้วก็หลุมศพต่างๆนานาหลุมไหนของใครวะ หลุมไหนที่ต้องการกันแน่หลุมไหนที่คุณคู่ควร มีอะไรซ่อนอยู่ปะเนี่ย ไปไหนอะหลุมไหนอะ เนื้อไม่เกี่ยวเราไปต่อได้ปะไปต่อไหนดูซิ มีปะเนี่ยมี ออกตายอีก โอ้โหโดนได้แค่3ครั้งใช่ไหมตลอดทางมีกี่ตัววะเนี่ย มีกี่ตัววะเนี่ยโอ้โหเริ่มสกไกลใช่ จะผ่านไหมเนี่ยวันนี้ ค่อยๆค่อยๆ เห็นละ โอเค เอ้ยเรียบร้อยทันนี้มีอะไรวะ ห้องอะไรวะ ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว What ไม่ง่ายจุง แล้วไงต่อ เอา วันก่อนหน้านี้ สถานีตำรวจคิคุกาวะหน่วยพิเศษ What เกิดอะไรขึ้น งงแป๊บ บทไม่มา ด้วย แปลกใช่ไหมล่ะ สำหรับเธอแล้วคนที่เอาแต่ทำหน้าไม่สนใจอย่างนั้นอ่ะ มันเป็นเรื่องที่จริงจังมากนะตอนนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เหรอ เป็นเหตุการณ์ในธรรมชาติที่แย่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยแหละนะ มีพยานได้บอกว่ามีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นมา เหตุการณ์หนึ่งอะไรเหรอ เป็นสิ่งที่เป็นที่รู้ไปทั่วแล้วเหรอ สาธารณชนแล้วเหรอ สำหรับฉันแล้ว จนถึงตอนนี้นะฉันเอาแต่คิดถึงเรื่องราวข่าวลือต่างๆนานาที่ถูกสร้างขึ้นมาทำนองนี้แหละ เป็นเรื่องของผู้หญิงตัวใหญ่ สวมหมวกสีขาวและสวมเสื้อชุดเดรสชิ้นเดียวไอ้ที่เรายิงไปเมื่อกี้นี้ปะ แล้ว แต่ละคนคิดว่าไงกันนั่งเหรอ ใช่ฉันว่าฉันรู้นะสิ่งนั้นที่เธอพูดถึงอะ ตัวอะไรวะ เคสที่3ฮัชชากุซามะ ต่อคอหน้าครับผมตัวนี้ นะโอเคนะครับ See you next time ไปละบ๊ายบาย ให้ผมจะตัดตรงที่เธอ ฮัชชากุซามะเหรอ ตัวอะไร มันเหนือความคาดหมายเนี่ยใช่ไหมล่ะ เธอน่าจะรู้เกี่ยวกับมันนะ นี่ข่าวลือมันมาก่อนนะแต่คิดเรื่องนั้นแล้วมันมีจริงเหรอ ใช่แล้วล่ะ ไอ้ฮัชชากุซามะได้ว่าเนี่ย เป็นต้นกำเนิดของพระเจ้าในหมู่บ้านที่ถูกผนึกไว้อะ แล้วก็แต่ว่ามันก็ผ่านไปหลายปีแล้วนะที่การผนึกนี่มันก็เริ่มสูญเสียพลังงานทำนองนี้แหละนะ ก็เลยฉันได้ยินมาประมาณนี้แหละนะเหมือนกับว่าใครบางคนทำลาย รูปปั้นจีโซที่อยู่ในหมู่บ้านด้วยแหละนะ ก็เลยถูกปลดปล่อยวิญญาณออกมา แล้วหลังจากนั้นก็มีคนพูดถึงฮัชชากุซามะ ไปทั่วเลยแหละนะ แม้แต่พระเจ้าก็โดนคำสาปแล้วเนี่ย ใช่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันแตกต่างจากเหตุการณ์เหนือธรรมชาติอื่นๆที่ผ่านมาแล้วนะ แล้วก็ตามรายงานข้อมูลที่นากาคาวะซังได้มาเนี่ย ก็ให้มาเนี่ยก็มีบอกว่าหมู่บ้านชินไซเนี่ยแหละที่พวกเราต้องไปอ่ะเป็นจุดกำเนิดของมัน นี่คือโอกาสของพวกเรานะไอ้สิ่งที่พวกเราเจอต่อจากนี้คือสิ่งที่พวกเราไม่เคยไปเผชิญหน้ามาก่อนเลย อ่าฮะ ฮัชชากุซามะใช่ไหมใช่ไหม ชื่อช่างยาวเหลือเกินโอเคต่อคราวหน้านะครับจริงๆแล้วกับ Paranormal Syndrome 2 นะครับดูซิว่าจะเจออะไรต่อไปนะ โอเคนะครับ มืดไปอย่างนี้แหละไม่ค่อยคุยตรงนี้คราวหน้ากันนะโอเคนะ See you next time ไปละบ๊ายบายมีจะไปห้องน้ำด้วยนะจ๊ะ มีอะไรในห้องน้ำวันนี้คราวหน้ากันนะครับบุญคราวหน้า